สวัสดีค่ะพ่อแม่เพื่อนๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้ยายสิพาไปเฮ็ดกล้วยตากค่ะ กล้วยตากสูตรของยายนะคะ สูตรของยาย Tui In UK ค่ะ ค่ะนี่ก็คือกล้วยที่ยายสิใส่เนาะค่ะนี่ บางทีกล้วยเฮาซื้อมามันบ่มีผู้ใดกินเนาะค่ะมันก็เหลือ เหลือก็เสียดายยายก็ตากไว้ดีกว่าเนาะค่ะพ่อพี่น้องค่ะมาเบิ่งมา ปอกกล้วยลงเลยค่ะเนี่ย ทิ่มก็เสียดายเนาะค่ะพ่อพี่น้องเพราะว่า กล้วยอยู่ต่างประเทศเราต้องซื้อเด้ ปลูกกินเองบ่ได้นะคะ ต้องซื้อค่ะ เพราะบางที บอกบ่ได้เนาะเดาใจคนก็เดาใจบ่ถูกค่ะซื้อมาบางเทื่อก็บ่กิน บางเทื่อก็ซื้อมาบางเทื่อก็บ่พอกันกินค่ะ มีสองอย่างค่ะเอาใจคนก็เอาใจบ่ถูกค่ะ ปั่นโลดค่ะ ค่ะง่ายๆเห็น แล้วก็มาเทใส่ แผ่นซิลิโคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ ยายก็เฮ็ดคือเก่ายายนี่ล่ะ ถ้าสิเฮ็ดแผ่นเดียวก็คือสิบ่เบิดเนาะค่ะพ่อพี่น้องแล้วยายใส่สองแผ่นเนาะเฮ็ดแผ่น น้อยๆเอาเนาะ แล้วยายก็เพิ่มความอร่อยด้วยการ ยายเพิ่มความอร่อยเลยใส่เม็ดไอ้ เอิ้นหยังก็พีแคนนัทค่ะ แล้วโรยลงไปเลยค่ะ สูตรยายค่ะสูตรยาย Tui In UK นะคะ ไม่ใช่สูตรใคร <laughs> ยายก็เฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะค่ะ มีอะไรให้ใส่ยายใส่ลงไปเบิดโลด เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นอกจากนั้นเราก็เอาไปเข้าอบเลยค่ะ เฮาบ่แม่นเจ้าของสวนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือกล้วยที่มันเหลือ เฮาก็มาสามารถแปรรูปเนาะค่ะ ได้เฮ็ดแบบนี้ค่ะ ก็เก็บไว้กินค่ะ ตอนใดก็ได้ เพราะมันแปรรูปมันแห้ง อบแห้งแล้ว ก็เก็บได้ดนเนาะค่ะ ค่ะ กล้วยตากเฮา กล้วยแผ่นเฮาก็แห้งแล้วค่ะ ตอนนี้ก็สิเอาออกจากแผ่นซิลิโคนเนาะค่ะ เห็นบ่เนี่ย ค่ะ เห็นบ่เนี่ย นี่ค่ะ โอเค นี่ค่ะ ตัดครึ่งเลยเนี่ย แล้วก็พันไว้เนี่ยค่ะ